อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเช่นเคยนะครับ kaling วันนี้อยู่รายการรีวิวตามใจกูนะครับวันนี้เรามารีวิวหลังตัวบั๊กที่หลายคนร้องขอมาให้รีวิวกันเยอะมากนั่นก็คือทางด้าน เบโกมี่นะครับโดยเบโกมี่ร่างนี้จะเป็นร่างสอง booster กับสอง skill พิเศษอย่างทางด้าน For Chase แล้วก็ Long Reach Tackle นะครับ boost ที่แนะนำใส่ใส่เป็น boost shutdown นะแต่อันนี้ยังไม่ได้ใส่ boost ให้นะแนะนำว่าใส่เป็น boost shutdown ได้เลยนะเผื่อใครหลายๆคนอัพเป็นสายเซนเตอร์อันนี้จะให้แนวทางเป็นสองแบบนะครับแบบแรกก็คือแบบนี้นะครับก็คือสายแบ็คนะครับสามารถอัพตามก็ได้อันนี้จะเป็นสายแบ็คซ้ายแบ็คขวานะแต่ต้องไปเพิ่มตำแหน่งให้เล่นแบ็คซ้ายได้นะครับผมอีกหนึ่งสายจะเป็นสายเซนเตอร์นะครับเอาไว้เล่นนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าต้องการเล่นแบบหลัง off style นะครับแล้วไม่มีหลังสไตล์ความเร็วๆมาเล่นใช้งานเนี่ยสายนี้ได้เลยเหมือนกันนะครับสายเซนเตอร์ตอนในการรีวิวผมก็เอาไปเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์นะก็คือ overall ด้านนอกเนี่ยจะตันร้อยแต่ไส้ในของการสายเซนเตอร์นี้จะตันร้อยเจ็ดเลยนะผมไม่ได้อัพแบบสายร้อยแปดนะอันนี้ผมเน้น speed ต้นนะครับ โดยเจ้าตัวนะครับผมจะตีว่าเป็นกองหลังนะครับที่มีส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่อายุยี่สิบห้านะครับถนัดเท้าขวาเป็นหลักนะครับเล่นกับสโมสรอินเตอร์นะครับสำหรับทางด้านเบโกมี่มาใน playstyle defensive full back ตำแหน่งที่เล่นได้ก็คือแบ็กซ้ายแบ็กขวาแล้วก็เซนเตอร์นะแนะนำว่าไปเพิ่มตำแหน่งแบ็กซ้ายด้วยเพราะว่าถ้าใครมีตูรามอาจจะโยกเบโกมี่ไปเล่นแบ็กซ้ายก็ได้นะครับผมนะ overall ก่อน boost เก้าสิบสี่ครับ boost แล้วหนึ่งร้อยนะอันนี้เป็นสายเซนเตอร์นะครับสายเซนเตอร์นี่ค่าพลังก็จะเด่นๆประมาณเรื่องเกมรับแบบนี้นะถ้าใส่ boost ก็จะมีร้อยหนึ่งค่าพลังนะนี่สปง speed จะประมาณนี้เลยนะครับสายเซนเตอร์นะอันนี้ดูคร่าวๆกันไปก่อนนะครับสำหรับสายเซนเตอร์นะเดี๋ยวผมจะอัพสายแบ็คให้ดูอีกด้วยนะครับว่าค่าพลังประมาณไหนนี่ shutdown skill ใส่เคลียร์ท่ายากนะเจ้าตัวขาด skill เคลียร์ท่ายาก skill เดียวนอกนั้นก็ใส่ที่เราชื่นชอบอะพวก one touch pass two passing low lofted pass weighted pass ได้เลยนะครับไปก็จะเป็นสายอ่าอัพสายแบ็คให้ดูนะครับว่าสายแบ็คค่าพลังโหดขนาดไหนนะครับจะเป็นสายแบ็คนะสายแบ็คก็กด auto นำทางก่อนนะครับลดความนี่ไปแล้วเราก็นะครับอัพเป็นสายแบ็คนี่นะครับแปดสิบสาม แปดแปดนะครับผมอันนี้จะเป็นสายแบ็คนะเอามายืนแบ็คนะครับก็จะมาดูค่าพลังด้านในของทางนั้นเบโกมี่นะ นี่แบ็กก็จะประมาณนี้นะเกมรับอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนสายเซนเตอร์แต่เรื่องความเร็ว speed เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาพอสมควรเลยนะจาก speed เก้าสิบ ก็จะเป็น speed เก้าสิบเก้า นะครับ speed ต้น เก้าสิบเอ็ด นะครับ kicking power kicking power ความแข็งแกร่งบาลง balance นะครับผมนะนะครับผมแล้วก็ skill ก็อย่างที่บอกไปครับใส่ skill เคลียร์ท่ายากตำแหน่งที่ผมเอาไปเล่นในการรีวิวก็จะเป็นตำแหน่งเซนเตอร์นะครับเพื่อนๆนะอันนี้ก็ยืม ไอ ดี น้องเขามารีวิวผมน่าจะเปิดเองในวันพฤหัสนะครับเพราะว่ารอดูแพ็คยูกิก่อนเผื่อมีแพ็คยูกิเดือดๆมาให้เปิดตามล่าโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปส่องฟอร์มเบโกมี่กันก่อนเลยครับว่าเบโกมี่ร่างนี้ จะโหด จะเฟี้ยวจะตึงขนาดไหนไปชมกันเลยครับผมมาเริ่มการรีวิวเบโกมี่นี่ครับเล่นแบบสายเซนเตอร์นะยืนเซนเตอร์คู่กับเนสต้าเลยนะใครที่แบบว่าโอ้ยพี่ผมไม่มีทั้งสองตำแหน่งเลยนี่เปิดออกมายืนคู่กันแบบนี้ยังได้เลยนะสำหรับเบโกมี่กับเนสต้านะดูการดักบอลอะไรต่างๆการเข้าบอลดีนะครับสำหรับตัวนี้ผมบอกเลยว่าจ้าบจัดๆอ่ะใครที่ขาดหลังสาย speed อ่ะผมว่าเล่นเป็นเบโกมี่ได้เลยนะดูช็อตนี้นะครับฝั่งตรงข้ามหลุดมาแล้วนะเบโกมี่วิ่งดูดูรอบอลโอ้โหเคลียร์ได้ด้วยนะครับนี่โอ้โห สุดจัดครับ ฝั่งตรงข้ามดูลูกนี้เบเบโต้เหมือนจะแซงมาแต่เบโกมี่ครับมีพื้นที่มาเบียดโอ้เอาบอลกลับมาคืนได้อ่ะทุกคน แม่งเร็วจัดนะครับ ฝั่งตรงข้ามจะงัดนี่เบโกมี่แย่งได้กับเท้าเลยครับทุกคนโคตรดี ไหลมาแล้วลุมปัดก็มาเบโกมี่ครับซ้อนเนต้าได้อีกโอ้โหของดีแล้วลูกนี้กุลิตจ่ายมาเจอเบโกมี่อีกแล้วครับโอ้โห หันไปทางไหนก็เจอแต่เบโกมี่ครับ โยนยาวๆมาเบโกมี่โขกทิ้งออกมาครับโอ้โหอันตรายครับบอลโยนทุกวันนี้น่ากลัวจริงๆครับไหลมาตามช่องก็โดนเบโกมี่อีกแล้วครับ อันนี้คือเล่นในไฮไลท์คือมีแต่ตำแหน่งเซนเตอร์เลยนะไม่ได้แทบไม่ได้จับในแบบตำแหน่งแบ็คเลยนะเพราะว่าเอาไปเล่นในไลฟ์เบื่อแล้วนะครับนี่วันนี้ก็จะเล่นในไลฟ์อีกนะครับสำหรับตำแหน่งแบ็คนะเพราะว่าน้องเขาทีมน้องเขามีกองกลางอย่างไอ้มีมีเซนเตอร์อย่างบูนูชี่แล้วก็เนต้านะเอาเป็นคู่กันไปนะครับนี่ดูแจมๆเลยครับตำแหน่งนี้โอ้โห แล้วดูช็อตนี้ยกมาจะติดเบโกมี่อีกแล้วครับแล้วเบโกมี่ก็มาเอาบอลแล้วก็จ่ายให้เพื่อนแบบสบายๆแบบนี้ได้ครับ ตรงข้ามยกมาเบโกมี่โหม่งแย่งฮาแลนด์มาได้อีกครับโอ้โหโคตรดีครับเดี๋ยวเราไปตัดเกรดให้เบโกมี่ดีกว่าว่าเบโกมี่ร่างเนี้ยผมจะให้เกรดประมาณเท่าไหร่ครับผม เป็นยังไงครับกับกับเบโกมี่ร่างนี้ส่วนตัวผมว่าเก่งเลยครับใช้คำว่าเป็นตัว meta อีกหนึ่งตัวได้เลยนะครับใครที่ขาดแบ็กเกมรับหรือว่าเซนเตอร์ off style นะครับร่างทรงตูรามแบบนี้ไม่ควรพลาดจริงๆครับสำหรับทางด้านเบโกมี่การเข้าบอลการเข้าสกัดบอลมีความเร็วลูกกลางอากาศอาจจะไม่ได้ดีเวอร์แต่ว่าก็ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์แย่นะรูปร่างลักษณะสูงตั้งหนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะสูงกว่าตูรามสองเซนนะครับภาพรวมนะครับสามารถเอามายืนได้เลยนะใครที่มีตูรามผมอาจจะแนะนำให้เอาอัพตูรามเป็นสายเซนเตอร์แล้วเบโกมี่มาเล่นแบ็คหรือเอาตูรามเป็นแบ็คขวาเบโกมี่เป็นแบ็คซ้ายก็ได้บอกเลยว่าจ้าบแน่ๆแน่นอนนะครับสำหรับทางด้านเบโกมี่เป็นหนึ่งตัวแล้วกันที่ใครที่อยากจะเปิดตามล่าก็สามารถเปิดตามล่าได้เลยนะครับไม่ได้แย่เลยครับสำหรับทางด้านเบโกมี่ เหมาะแก่การใช้งานจริงๆสำหรับใครที่เพิ่งปั้น ไอ ดี แล้วไม่มีกองหลังใช้งานหรือใครที่ขาดแบ็กเกมรับสามารถเปิดตามล่าได้เลยนะให้เกรดผมก็ให้อยู่ที่ เก้าจุดห้า นะครับอย่างที่บอกไปนะ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ อาจจะลดคะแนนตรงที่ลูก heading มันอาจจะไม่ได้เก่งแบบเวอร์หรือว่าส่วนสูงมันอาจจะไม่ได้แบบดีอ่ะส่วนสูงผมต้องการหลังที่มันแบบสูงสักหนึ่งร้อยแปดสิบแปดขึ้นอ่ะลูกกลางอากาศมันจะได้เคลียร์ง่ายนะเวลาเจอพวกโคลงโคเลอร์อย่างน้อยมันก็อุ่นใจแต่ตัวนี้ก็ต้องแบบภาวะพะวงลูกกลางอากาศเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับสำหรับทางด้านเบโกมี่แต่จุดเด่นก็คือความเร็วในการวิ่งไล่นี่แหละนะครับมันวิ่งไล่จับพวกกองหน้าสาย speed ได้ในภาคนี้นะครับก็ภาพรวมคือดีเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆเปิดไปแล้วใช้งานไปแล้วมีความรู้สึกไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยครับว่าชอบเบโกมี่ร่างนี้มากน้อยเพียงใดนะส่วนตัวผมชอบมากๆน่าจะตามล่ามาอยู่ในทีมเลยแล้วกันนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณครับฝากกดติดตามด้วยนะอยากให้รีวิวตัวไหนคอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลยนะครับผม